สวัสดีค่ะ นิกกี้มิตซูรุ่งเจริญสาขาเทพารักษ์ค่ะ หรือมิตซูจัดให้ดูแลจริงใจ by นิกกี้รุ่งเจริญค่ะ วันนี้นิกกี้พาทุกๆคนค่ะ มาวัดบางพลีใหญ่กลางนะคะ ตอนนี้นิกกำลังเดินอยู่รอบๆวัดนะคะ ซึ่งนิกก็ได้มากราบสักการะนะคะ องค์ สมเด็จพระสักยามุนี นะคะ อันนี้คือมันเป็นชื่อชื่อชื่อไม่เต็มนะ เพราะว่าจริงๆเราจะมีชื่อเต็มกว่านี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้จะใส่ไว้ด้านล่างให้นะคะ ว่าชื่อเต็มคือชื่ออะไรนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นภาพบรรยากาศนะคะ รอบๆวัดซึ่งวัดนี้นะคะ ไม่ใช่แค่ที่สักการะสำคัญนะคะ ในสมุทรปราการของคนวันอังคารเท่านั้นนะคะ แต่ก็ยังมีหลายๆองค์นะคะ แล้วก็เทพหลายๆองค์ด้วยนะคะ ที่เราสามารถมาขอพรได้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรอบๆวัดกันค่ะ อีกที่หนึ่งค่ะที่เป็นความร่มรื่นนะคะของวัดซึ่งอยู่บริเวณทางด้านหน้าเลย พอเราทำบุญแล้วเนี่ยเราก็มาทำทานกันต่อนะคะ ด้วยการนี่เลย อุ้ย เป็นศาลากลางน้ำค่ะ ซึ่งประดิษฐานหลวงปู่อยู่นะคะ แล้วก็ในนี้เนี่ยจะมีทั้งนกแล้วก็มีทั้งปลาด้วยนะคะ แล้วก็เต่าด้วยเราสามารถที่จะซื้ออาหารทางด้านนี้นะคะ แล้วก็มา ให้อาหารนะคะ อิ่มอกอิ่มใจเนาะได้บุญกลับบ้านแล้ว ก็สำหรับวันนี้ค่ะ นิกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ มาดูว่านิกจะพาไปที่ไหนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ไปให้ถึงโลกหน้าดาวอังคารเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ